พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 3 ศิลปะ สาระดนตรี
ดนตรีในท้องถิ่น ดนตรีกับการดำเนินชีวิตในท้องถิ่น ดนตรีมีความสัมพันธ์กับคนในท้องถิ่นมาช้านาน เป็นสิ่งที่สืบทอดต่อๆกันมา ซึ่งในแต่ละท้องถิ่น ก็จะนำดนตรีมาใช้ในการประกอบกิจกรรมที่แตกต่างกันไป ตามประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นนั้นๆ
ความสำคัญของดนตรี ดนตรีเป็นสิ่งสำคัญและผูกพันกับมนุษย์ จะเห็นได้จากการนำดนตรีมาใช้ร่วมบรรเลงในงานประเพณี กิจกรรมต่างๆ หรือพิธีกรรมทางศาสนา ดนตรีจึงมีบทบาทสำคัญมากในการทำให้เกิดความเพลิดเพลิน คลึกครื้น หรือเศร้านะครับ ดนตรีในชีวิตประจำวัน ดนตรีเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม และเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของมนุษย์ และมนุษย์ก็คุ้นเคยกับดนตรีมาตั้งแต่เกิด จากเสียงเพลงกล่อมให้นอนหลับ ซึ่งเป็นท่วงทำนองและเสียงดนตรีจากแม่ เมื่อเติบโตขึ้นในการดำรงชีวิตของมนุษย์ก็ยังมีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น เมื่อเรารู้สึกเหนื่อย เราอาจเปิดเพลงเพื่อให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายเป็นต้นนะครับ ดนตรีจึงมีส่วนช่วยพัฒนาอารมณ์และจิตใจ ดนตรีในวาระสำคัญ เมื่อมีการจัดงานสังสรรค์รื่นเริง ที่เป็นโอกาสสำคัญต่างๆ เรามักจะนำดนตรีเข้ามาร่วมบรรเลงประกอบในงาน เพื่อให้เกิดความสนุกสนานและบันเทิงใจแก่ผู้ที่มาร่วมงาน เช่น การนำดนตรีมาใช้ในงานอุปสมบท เพื่อสร้างความสนุกสนานครื้นเครงให้กับขบวนแห่นาคเป็นต้นนะครับ
ประโยชน์ของดนตรี 1. ช่วยสร้างเสริมสมาธิและพัฒนาอารมณ์จิตใจ 2. ช่วยผ่อนคลายความเครียด ทำให้เกิดความรู้สึกสบายใจ 3. ทำให้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เกิดจินตนาการ 4. ช่วยให้เกิดความรู้สึกสุขสงบ และความสามัคคีของคนในสังคม